ถ่ายทำกันไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The One ที่มีหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐขึ้นแท่นเป็นพระเอกป้ายแดงและผู้กำกับไฟแรงอย่างต้อมารุตที่มาประเดิมงานภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันด้วยแหละครับ ซึ่งในวันนี้นะครับจะมีฉากอลังการงานสร้างแค่ไหนก็ไม่รู้แต่รู้มาครับว่าเป็นการรวมตัวนักแสดงทั้งหมดบนเวทีเป็นครั้งสุดท้าย
2 Action
เป็นฉากที่เป็นวันสุดท้ายในเวที The One ซึ่งนักแสดงทั้งหมดตัวนำทั้งหมดเนี่ยเข้ามาถึงรอบสุดท้ายแล้ว แล้วก็ได้ตำแหน่ง แล้วก็มีการพลิก ความคาดหมายอีกนิดหนึ่งนะครับ โดยการที่แบบว่า ตัวละครนี่แบบเปลี่ยนความตั้งใจในวินาทีสุดท้ายทำนองนี้ครับ
แต่คนที่ดูจะหนักใจที่สุดนะครับคงหนีไม่พ้นเจ้ากระรอกน้อยอ๊อฟของเรานี่แหละครับก็แม้เล่นแอบมีบ่นกับผู้กำกับครับว่าตัวเองนั้นชักจะไม่เหมาะสมกับบทบาทที่ได้รับซะแล้ว
เพราะว่าเวลาอยู่บนเวทีเนี่ยสาวๆก็จะใส่ส้นสูงกันหนุ่มๆก็ใส่เสริมส้นกันแต่ของอ๊อฟห้ามเสริมส้นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เหมือนกับต้นกล้าที่เขาเลือกไว้ต้องตัวเล็กๆน่ารักกระทัดรัดอะไรเงี้ย แล้วเห็นเพื่อนๆนี่แบบสูงมากเหมือนกับเราเป็นอยู่ในเหวอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๊อฟก็จะเกรงว่าแบบผมรูปร่างหน้าตาไม่ได้เป็นพระเอกนะพี่ต้อตัวก็เล็กตัวก็เตี้ยแล้วก็บอกว่าหล่อก็ไม่ได้หล่อนะพี่ต้อบอกไม่ได้เลือกโดยคุณสมบัตินั้นเลือกโดยความเหมาะสมในบทนะครับเพราะฉะนั้นแบบว่าให้ลืมไปเลยว่า สำหรับภาพยนตร์เนี่ยความเหมาะสมของตัวบทเนี่ย สามารถเอา ได้คนอย่างอ๊อฟได้เป็นพระเอกได้ไม่ขอให้เชื่อตรงนี้ก่อนนะครับ
เห็นไหมล่ะครับพี่ต้อบอกรูปร่างหน้าตาไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับอย่างนี้หนุ่มอ๊อฟของเราคงเริ่มสบายใจขึ้นมาสักทีแล้วนะครับ ก็